สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลักกี้ก็จะมาแกล้งพี่โคนันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็หายจากการแกล้งพี่โคนันไปนานมากเลยนะคะ วันนี้พี่ลักกี้ก็จะมาแกล้งพูดแต่คำว่าไม่เอาไม่รู้โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพี่โคนันเขาจะว่ายังไง โอเคนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเชิญพี่โคนันมาแกล้งกันเลย นี่ตอนนี้พี่โคนันเขาก็ออนเกมอยู่นะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเชิญกันเลย จะมาไหมนะ โอ้โห เปิดตัวมาอย่างเท่เลยทุกคนดูดิ อือหือ แลมโบซะด้วย
ฮัลโหลหล่อเปล่าหรอเท่ไหมหรอ
โอ้โห มีการบอกว่าเท่อีก อือหือ
ฮัลโหลโหลเท่เปล่าหรอหรอเปิดไมค์ดิหรอ
โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเปิดไมค์คุยกับพี่โคนันกันก่อนนะคะ ฮัลโหลไอตัว คิดถึงไอตัวจังเลย
<laughs> เป็นบ้าหรือเปล่าอยู่ๆก็มาคิดถึงอะไรประมาณเนี้ยปกติไม่เคยมีแบบนี้นะวันนี้มาแปลก
อ้าว เขาก็คิดถึงเธอทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่หรอแปลกๆนะ
ไม่แปลก วันนี้เล่นเกมด้วยกันไหม ไม่ได้เล่นเกมกับไอตัวนานแล้วเนี่ย
เล่นครับ
โอเค งั้นเขากดเลยนะ
กดเลย
โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดไมค์เริ่มแผนการแกล้งพี่โคนันกันเลย
โหลไอตัวเดี๋ยวลงเลยนะ
โอเคค่ะ
นี่จะลงตรงนี้แหละ
ไอตัวแบกเขาหน่อยนะวันเนี้ย
แบกตัวเองดิจะให้เขาแบกทำไมล่ะ
เอาก็เขาเล่นไม่เก่งไง แบกสาวยังแบกได้ แบกแฟนตัวเองไม่ได้หรือไง
ไม่คือขอแบกสาวดีกว่า
ฮะ
<laughs> พูดเล่น
อุ้ยมีคนด้วย
ไม่เป็นไรคนนั้นตึงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงระดับนี้ number one จริงเธอไม่ต้องชุบถ้าคนนั้นตาย
อือหือ
เธอไม่ต้องชุบถ้าคนนั้นตาย
โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้พี่โคนันเขาก็ติดกับพี่ลักกี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นั่นไงวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะเปิดไมค์แล้วก็แกล้งกันเลยนะคะ
ฮัลโหลเงียบทำไม
ไม่เอา
อะไรไม่เอาอะไรเมื่อกี้เงียบทำไม
ไม่เอา
ไม่เอาอะไร
โอเคค่ะ
เอา <laughs> หนักหนักแล้วเฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิโหล
ไม่รู้
วิมีคนด้วย
ไม่รู้
ตามมา
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรไหมมันมีคนนะจะไม่รู้อะไรตอนนี้อ่ะอะไรก็จะไม่รู้ไม่รู้ไปหมดเลยเหรอ
โอเคค่ะ
อุ้ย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 กระโดดขึ้นบนแหละเฮ้ยระวังโอ้โหโดนโดนตาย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 เลือดไม่มีแล้วทีนี้โอ้โหคนเยอะจัด
อืม โอ
เธอเธอจะไม่รู้แบบนี้ไม่ได้นะเธอ
้ โอ้ ไปแล้ว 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 โอเคค่ะ
โอ้มัน
ไปแล้ว
โอเคอะไรเนี่ย
อุ้ยข้างหน้าก็มีด้วย
เรียบร้อยฮะดาวหนึ่ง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 เฮ้ยมันเดือดมันเดือดเดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่รู้นะ
โอเคค่ะ
เธอยิงตรงไหนนะคนน่ะ
โอเคค่ะ
โอเคอย่างนี้นะโอเคคงโอเคค่ะอะไรของเธอเนี่ยเอายิงมันดีมันชุบตัวเองโอ้ดูเหมือนเธอไม่ทำอะไรเลย
ฉันไม่รู้
<laughs> แล้วพันยาเป็นปะเนี่ยพันยาดิ
อ๋อฉันไม่รู้
เอา <laughs> อะไรวะ <laughs> ไม่รู้แม้กระทั่งพันยาโอ
ฉันไม่รู้
้อะไรของเธอนี่มามาตามมาตามพี่มาน้อง
โอเคค่ะ
ไม่รู้อะไรนี่เอาเออไม่รู้อยู่นั่นแหละ
อ่า
เอาก็เธอบอกเธอไม่รู้ไม่รู้นี่
ก็ไม่รู้
ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเวลากางไอ้วอกันเอาไว้เธอจะวิ่งออกมาได้เปล่า
ฉันไม่รู้
โอ้ยมีคนยิงกันนี่มาดี
ไม่เอา
เออไม่เอาก็รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่แบกเองน้องไม่ต้องห่วง
<laughs> อะไรวะทุกคนโอ้โหโคตรไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ <laughs> เอาเอาจังหวะนี้คนนั้นเขาลุยเดี่ยวครับทุกคนตอนนี้โอ้โหลุยเดี่ยวลุยเดี่ยวเอาไงดีฮะ
โหลตามมาดิไปไหนอะน่ะเออไม่เอาก็รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่แบกเองน้องไม่ต้องห่วงโหล
<laughs> เราไม่ตามนะคะทุกคนปล่อยให้พี่คนนั้นเข้าไปดาว
อุ้ยเธอมาเธอ
ไม่เอา
ไม่เธอมีคนมีคนมีคนอืมเปิดไปแล้วฮะเอาเปล่าฮะพี่นี่ number one นะพี่โนหนึ่งอยู่แล้ว
นั่น
อ้าว
ไง
อ้า ทำไมไม่ตามมาเออไม่เอาก็รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่แบกเองน้องไม่ต้องห่วง
ไม่รู้
อะไรเธอจะไม่ลงไม่รู้อะไรเดี๋ยวไปชุบเลยเธอรู้ไหมนะวิธีชุบมันชุบยังไงเนี่ย
ไม่เอา
จริงๆอ่ะคนนั้นมีอะไรจะเล่าให้ฟังเว้ย
ไม่รู้
ไม่เธอฟังก่อน
โอเคค่ะ
อย่างนี้เว้ยเธอรู้เปล่าว่าเรื่องเมื่อคืนเนี้ยคนนั้นอ่ะไปเที่ยวกับกิ๊ก
ฮะ
เอา <laughs> ทำไมไม่ตอบว่าไม่รู้อ่ะต้องตอบว่าไม่รู้สิ
ไม่รู้
อ่ะชุบก่อนชุบก่อนเย้ <laughs> เกิดแล้วไปมันต่อ
ไม่รู้
ก็ดีเหมือนกันแหละเธอจะได้ไม่ต้องรู้ว่าเมื่อคืนนะคนนั้นแอบไปเที่ยวกับกิ๊ก
ไม่เอา
อะไร <laughs> เขาเขาขอมีแฟนเพิ่มได้ไหม
ไม่เอา
ขอขอมีเพิ่ม
ไม่เอา
อ๋อต้องตอบว่าไม่รู้สิ
ไม่เอา
คนนั้นมีกิ๊กด้วย
ไม่เอา
งั้นก็ตามมาเร็วๆ
โอ้โหทุกคนแบบนี้มันดูยากเลยดูดิพี่คนนั้นเขาลิ้นน่ะเออจ้องแต่จะมีแฟนใหม่อะไม่สนใจเราเลยอะโอ้
โหลตามมาดีทำอะไรอยู่เนี่ย
โอเคค่ะ
<laughs> เธอเป็นบ้าเหรอวันนี้ฮะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมา
โอเคค่ะ
เออมามาเร็วๆโอเคแล้วก็มาไม่ใช่ว่าโอเคค่ะแล้วก็ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้บอกโอเคคงโอเคค่ะแต่ไปอยู่ที่อื่น
ไม่รู้ไม่ชูไม่ชี้
<laughs> เปิดคลังแสงแยงหาผู้สาวเพราะว่าตอนนี้พี่ลักกี้ตอบไม่รู้แล้วก็จะหาผู้สาวในคลังแสง
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> จะมาตีหัวเราทำไม <laughs> ก็เธอบอกไม่รู้นี่
ไม่รู้อืม
มารอในคลังแสงเนี่ยมีของเยอะเลย ประตูจงเปิดเนี่ยเป็นไง
ทุกคนพี่ลักกี้ไม่รู้จะทำยังไงอะพูดได้แค่สามคำ <laughs> ลำบากใจจังเลย
เจ็บไปทั้งหัวใจ เพราะลำไยไม่สุก ใช่ไหมเธอ
ไม่รู้
ฉันพาเธอมาเปิดคลังแสงเพื่อแย่งหาใจ
ไม่รู้
ต้องรู้สิ
ไม่เอา
ตามมา
โอเคค่ะ
ช่างมันเถอะเออนั่นแหละก็แล้วแต่เธอ
โอเคค่ะ
ไม่รู้จะพูดเลย <laughs> เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยไม่ไม่ต้องตามมาเลยไม่อยากคุยกับคนไม่รู้เรื่อง
ไม่เอา
อ่างั้นก็ตามมาไม่เอาอ่ะมา
ไม่เอา
เอองอแงเหมือนเด็กเลย
โอเคค่ะ
<laughs> นับวันยิ่งแปลกขึ้นทุกวัน
ไม่เอา
เอออีกสักพักเดี๋ยวเธอก็ไม่เอาแล้วแฟนนี่ใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
เออ จำไว้เธอน่ะจะไม่เอาแฟนจริงนะใช่ไหม
ไม่เอา
เออจำไว้นี่เธอไม่เอาอ่ะเขาเราไม่อยากคุย
เอาเร็วเอาเร็วทุกคนเราแกล้งบอกว่าไม่เอานะบ้าใครจะไม่เอาแฟนตัวเอง แค่แกล้งเฉยๆนะคะ แค่นี้ก็งอแงแล้วดูดีดูดี
สรุปเอาไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไง <laughs> เร็วๆมีเวลาแค่สองสามวิตอนนี้โดนล่าแล้วจะมีคนมาล่าเราเธอระวังเอาไว้ตอนนี้คนเหลืออยู่ที่สี่คนถ้ารวมกับเราถ้าไม่รวมก็เหลือสองอันนี้ก็มีคนมาเปิดไปข้างหน้าฮะเดี๋ยวเจาะไอ้วอลให้เอาดิเอาดิเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยนี่ระวังระวังสองตัวสองตัวเฮ้ยเฮ้ยสองตัวเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปงั้นดิเฮ้ย
ช่วยด้วย
ดาวหนึ่ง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  ระวังระเบิดระวังระเบิดโอ้โหเยอะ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  อืมมาถึงขั้นขนาดนี้ละยังไงดียังไงจะเละหรือจะรอดจะล่วงหรือเปล่าไม่รู้
จะตายแล้ว โอ้โห
อืมอืมเรียบร้อยฮะที่หนึ่งนะเมื่อวานฮะโอ้โหสุดยอดงะอืมไม่รู้
ไม่เอา
<laughs> เมื่อกี้อ่ะที่หนึ่งเลยนะเห็นไหมเธอบอกว่าไม่รู้ไม่รู้อ่ะมันที่หนึ่งเลยนะ
โอเคค่ะ
อืมตึงปะล่ะคนนั้นตึงไหมสุดยอดไหม
ไม่รู้
อ่าแล้วทีนี้สรุปจะเอาแฟนไหม
ไม่เอา
ฮะจะเอาไม่เอาอ่าไม่เอาไปแล้ว
ไม่รู้
<laughs> มันตอบไม่ตรงประเด็นเลยคือตอนเนี้ยเออก็ถามว่าจะเอาแฟนหรือเปล่าก็เธอบอกว่าไม่รู้อะไรของเธอเนี่ย
โหทุกคนแค่นี้ก็บ่นแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะแกล้งไปสักนิดหนึ่งนะคะ จนกว่านางจะงอน
ไอตัวพูดให้มันรู้เรื่องเหล่านี้
ไม่รู้
ต้องรู้
ไม่เอา
ต้องเอา
โอเคค่ะ
เออ ไอตัวเป็นอะไรของเธอเนี่ย
ไม่รู้
เออก็ไม่ไม่ต้องรู้
ไม่เอาค่ะ
เออหงุดหงิดแล้วเออไม่ต้องคุยมันคุยไม่รู้เรื่องแล้ววันนี้อะไรของเธอไม่รู้อ่ะเธอคุยมันรู้เรื่องกว่านี้ถ้าเธอคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเขาก็จะไปแล้วเขาไม่อยากคุยกับเธอแล้วเขางอนให้เธอมากเลยตอนนี้และและตอนนั้นที่เขาถามว่าเธอจะเอาแฟนไหมก็เธอบอกว่าไม่เอาอ่ะทำให้เขาหงุดหงิดขึ้นมากเลย
อุ้ยทุกคนพี่คนนั้นเขาจะงอนพี่ลักกี้แล้วอ่ะ เอาไงดีอืมเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่านะคะ วันนี้เรามาแกล้งนะคะ ไอตัวเป็นอะไร
ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็ไม่อยากคุยกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง
เขาพูดไม่รู้เรื่องตรงไหนเนี่ยเขาก็พูดรู้เรื่องแล้วเนี่ย
ไม่ก็เมื่อกี้เธอบอกว่าไม่เอาไม่รู้โอเคค่ะอะไรของเธอเนี่ยเขาไม่รู้อ่ะแล้วตอนนี้อ่ะคุยรู้เรื่องแล้วหรอ
<laughs> คุยรู้เรื่องแล้วก็เพราะว่าเขามาแกล้งไง
มันแกล้งอะไรไม่รู้
<laughs> อ้าวก็คนดูเขาขอมานานแล้วคลิปนี้อ่ะแล้วเขาก็มาแกล้งเธอไง
อืมแกล้งโคตรกระโปกเลยแกล้งอะไรไม่รู้ไม่รู้
โอเคนะคะทุกคนวันนี้พี่ลักกี้ก็มาแกล้งพี่คนนั้นสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวมันสำเร็จตรงไหนวะเนี่ยมันดูเหมือนคนบ้าเลย
<laughs> อ้ายตัวว่าเขาบ้าเหรอ
ก็ใช่แล้วพูดเป็นแต่สามคำ
ไม่รู้ไง <laughs>
<laughs> เออ
โอเคนะคะทุกคนวันนี้พี่ลักกี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เออไปเร็วๆไม่อยากคุยกับคนบ้านะ
เอ้า